ใครเคยโดนเกรียนใครเคยโดนโกงแวะดูคลิปนี้สักแป๊บใครที่กำลังหา ID RoV เล่นแต่ไม่อยากปั้นเองพี่มีทางเลือกให้สำหรับคนที่พอมีกำลังซื้อแนะนำเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกม ID RoV ปลอดภัยแน่นอนครับไม่มีโกงผู้ติดตามมากกว่า 200,000 คนเริ่มต้นเพียง ID ละ 30 บาทเท่านั้นฮีโร่เยอะ rune ครบ skin rare เพียบใครที่เบื่อ ID ตัวเองอยากขายรีบใช้เงินติดต่อแอดมินต้น TP7 และรับเงินได้ทันที สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel เช่นเคยนะวันนี้เพื่อนๆได้อยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Jinna นะครับซึ่งปรับสมดุลให้ตัวนี้ได้เล่นง่ายขึ้นนะครับจากปรับอะไรบ้าง ulti จาก 80% นะครับกลายเป็นเคลื่อนที่เร็ว 100% นะครับจากเดิม 80 นะ ประมาณนี้ฮะที่เขาปรับสมดุลเข้ามาเนี่ยครับ <laughs> ก็ยังรีวิวใน offlane เหมือนเดิมนะครับ เอาแล้ว ลอริออนลงมาแล้วด้วยครับเดี๋ยวผมฝากลอริออนตัวนั้นด้วย ได้หรือเปล่านะ มันเกือบคิดเหมือนกันนะแต่ flicker ไปตามไม่ถึงครับ เกือบได้เหมือนกันไอตัวนี้มันไวจริงๆครับ dash 2ทีนี่ออกจากระยะไปเลย มาในเรื่องของ ulti ผมคิดว่าเขาบอกมานะว่า Jinna เนี่ยอาจจะไม่ต้องใช้ flicker ตลอดเวลาที่เข้า fight นะครับ ที่ปรับ ulti เข้ามานะครับ 100% ผมอยากรู้ว่า มันเร็วประมาณไหนนะครับ เอาไปหนึ่งทีว่ะเอาไปสองทีว่ะ แต่จริงอย่าไปหาเอา Jinna ไปสู้กับเรียวมานะครับเชิงดีๆเพื่อนๆไม่ถึงตัวเขาแน่นอนถ้าไม่ได้ดักนะไม่ถึงตัวเขาแน่นอนนะครับเขาแทงแล้วก็ออกแทงแล้วก็ออกนะครับ มาตรงนี้ เลเวล4แล้วผมขอเก็บตรงนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็รีบไปเติมเพื่อนเลย อาจจะดูเหมือนว่ากระรอกไม่น่าจะไปนะครับเฟนิกซ์ไม่น่าจะไปมังกรนะครับ Dark Slayer เลย ตีไปเพื่อนตีไปเพื่อนตี object ไปเพื่อน เขามาแทงหยอกๆนะครับ โอเค ไม่เร็วไปนะเดี๋ยวผมขอปรับอันนี้ก่อนเขาเรียกว่าดู map นะครับมันไวเกินแต่ตรงนี้ไม่มีอะไรนะเดี๋ยวเพื่อนงงว่าเอ้ยปรับอะไร ว่าอะไรโยกจอดูอะไรอย่างงี้นะแบบมันเร็วเกินนะครับเมื่อกี้ แล้วเพื่อนเรียกแล้วครับจะ ulti ฟิกไปก่อนดีกว่าครับเพื่อไม่ได้ เพื่อเขาดีเขาป้อมทัน ไม่น่ามีอะไรแล้วเนาะ ขอบอกหน่อยเพื่อน โอ้ยเชี่ยเพื่อนไม่วางบอกให้จริงดิโอ้เรียบร้อย เหงาเลย มีลูอี้แต่เพื่อนไม่วางบอกให้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมาทำอะไรตรงนี้ขอลองอติสักที โอ้100% 100% ในนั้นตรงนี้ในนั้นตรงนี้ในนั้นตรง หลบมาก่อนครับไม่ให้ดูดเลือดแล้ว เราสวดด้วยรูปประคำ
An enemy has been defeated.
ระวังอันติไว้ดีก็หลบอันติเขานะครับถ้าเขาอันติโดนเมื่อกี้ผมแพ้แน่นอนเลยครับ
พวกวิญญาณอาฆาตต้องถูกขับไล่
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
อ๋อ
super creep กำลังถูกส่งออก
อ๋อ ไหนขอลอง เอ๊ะ100%ก็ ถ้าพูดกันตามตรงที่ผมใช้มา 2-3 ทีก็ ระดับหนึ่งไม่ได้ดีมากแต่ระดับหนึ่งโอเคในระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวต้องลองเรื่อยๆนะเพื่อนๆต้องลอง test เกมหนึ่งเลย อ๋อโอ้
เลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้ นายต้องรับ skill ให้เราอะถ้านายจะสวนนะเพื่อน
An ally has been defeated.
ป้อมเลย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 เชื่อเพื่อนตีคน ไม่เกย เพื่อนสวนยังไงก็ต้องสวนมาเพื่อน สวน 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 ได้มาตัวนึงฮะ ยังอยู่ที่เลน Dark Slayer เหมือนเดิม มาดิก็ได้ไปหนึ่งทีแล้วนะเอาหลบข้างหลังก่อนครับไม่ดูดเลือดเหมือนเดิมครับตามสูตรตามสูตร ได้ป้อมสักทีจ้า warp กลับเลย แล้วก็ ลองเป็นไกอาร์ standard ดู เฮ้ยอยู่ดีมันก็โดดมา นาคอตอนนี้ยังแบกครับ602เข้าไปแล้วและอย่างรวยครับ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
คือปาดทีเดียวเห็นเพื่อนปาดนะเห็นปาดผมแล้วโคตรแรงเลยนะฮิทีเดียวครับ มาหน่อยเพื่อนซานิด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 หมดแล้ว อ้าย ไม่ไหวอะเรา ผมเล่นให้เหมือน offlane เลยนะเข้าไปล่อ skill หรือว่าเข้าไปทำอะไรให้ก็ได้ให้เขาจ่ายก่อนนะครับแล้วก็ให้เพื่อนปิดบัญชีเอา เดี๋ยวหาแบบไอ้เชี่ยเอามาเล่น offlane แล้วมึงไม่ทำอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ย หลบมาในจังหวะนี้ครับเล่นข้างหลัง ไคอา Standard มาแล้วครับ ซ้อนหน่อย <laughs> กูเปิดให้เลยเวน มาตอนนี้ผมขอขึ้นเป็น Staff of Mu ต่อนะเพื่อนๆ
ดูแลป้อมด้วย
อันนี้ลองดูเพราะว่าปรับเคลื่อนที่มา 100% บวกกับไกอา Standard ที่ มีความเร็วเคลื่อนที่เข้าไปอีกนะครับโอ้โหดูมัน ส่วนนิดนึงส่วนนิดนึงส่วนนิดนึง อันนี้ลองดูเฉยๆ อยู่ข้างหลังดีกว่า ข้างหลังดีกว่า ห่างๆแบบห่วงๆแล้วในจังหวะนี้3วินาทีกับ2วินาทีเรามี flicker ดูในระยะแบบนี้เราจะตามทันหรือไม่ 100% บวกกับ flicker เข้าไป ในเรื่องของศัตรูที่เกือบจะหนีเราทันและ100% ก็ช่วยให้จินน่านี่สามารถตามได้นะครับก็โอเคขึ้นโอเคขึ้น ตอนนี้ต้องเล่นข้างในนะครับ ต้องเล่นข้างใน เล่นในเลยตอนนี้ยังไม่15นาทีครับฟาร์มไปก่อนคลิปมันดันมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวร้อยเดี๋ยวเขาก็ต้องมาแตะป้อมสักทีนึง เราขวาไปเลย เราขวาไปเลย ติดได้หมดแล้ว ออกแนวถึกๆนิดนึงนะไกอาร์ Standard ถามว่าถึกขึ้นไหมพี่ไม่ถึกขนาดนั้นนะครับแต่รับให้เพื่อนสักที2ทีก็ได้ครับ แล้วเราบิวเป็นโอฟไปเลย กด ulti แล้วโอฟ ulti แล้ว โอฟ ชื่อผมกดแล้วนะแต่กดไม่ติด โอ้อะไรวะหน้า เฮ้ยสวย โอ้เดี๋ยวแวนมันซอยฟรีอะแต่ผมกดจริงๆแล้วนะไม่กดไม่ติดเว้ย มาอยู่ที่14นาทีนะครับตรงนี้ กอสเรียเกิดด้านบนใช่ไหมอีก50วิอย่างนั้น ถ้าพวกนายมาลุมถ้าซาดิสดันมา ชิ้นสุดท้ายเหรอ รอก่อนมาแล้วว่าเพื่อนดูเหมือนว่าเพื่อนจะเอานะครับดูเหมือนเพื่อนจะเอาก็ ใส่ดีครับ เดี๋ยวเพื่อนถอยก่อนถอยก่อน ดึงหน่อยโอ้โหหลังมาปิดครับ โอ้ยอติ <laughs> ดีได้ว่าปรับมาโคตรดีนะสำหรับเจ้าตัวของเตียวเซียนนะครับผมชอบมากที่เขาปรับมาแบบ rework เลยนะครับ ulti สามารถอู้ดู ulti มาดิแบบวงไกลๆอ่ะเวลาขึ้นบ้านอ่ะโซนโคตรแบบโคตรใหญ่เลยนะ skill อันนี้ก็ยังชอบมากๆเลยครับ พิมพ์รวมไปก่อนตอนนี้เราต้องออแล้วนะครับ เราฆ่าฝั่งเขาได้2ตัวถ้าไม่เอา God Slayer คือแบบเสียเปล่าเลยนะต้องรีบเอาเลยครับ ยก สวยเพื่อน ตีไปนะกูไปกับเพื่อนละ
An ally has been defeated.
เฉย เสียสละไปครับลอริออนแต่ยกสวยนะได้2เลยครับ
ไปเกิดซะ
อันนี้เดี๋ยวเรารอลอริออนแล้วก็ขึ้นบ้านกันอีกทีนะครับ ไอชิ้นสุดท้ายนี้ผมออกเป็นดูดเลือดนะครับผมไม่รู้ว่าจะออกอะไรแล้ว เอาเพื่อน มาสับแล้ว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 กดโอฟ
Has been defeated.
ตรงนี้ต้องดึงแล้วผมไม่มี skill แล้ว
Enemy double kill.
นาคอตาย
Shut down.
2วินาทีอุ้ย ulti เรามาโคตรไวครับแวนอีกที ผมไม่ถึงว่ะ อันนี้ไกลเกินนะครับ ถึงแม้ว่า ulti เราจะปรับมาให้แบบ speed ขึ้นแต่ก็ มันไกลเกินนะต้องอยู่แบบระยะประมาณเขาที่แบบให้เขาไล่ได้นะครับ โอ้แต่ ulti ไวมากนะใช้เหมือนใช้ได้2ครั้งเลยนะครับถ้าแบบเล่นยื้อกันบ่อยๆนะ ได้เรื่อยๆเลยครับ ulti ไม่ ultimate เจ็ตลี ultimate เจ็ตลีแล้วโคตรแรงครับ ลูกประคำไป ลูกประคำไป ถอยก่อนเพื่อน ป้อมไป อันนี้เราเรือ2คนตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย <laughs> เรียกเพื่อนมาจวนมา เรามากัน2คนนะครับ carry 2ตัวแบบนี้ผมต้อง กูเสียใจว่ะเพื่อนไม่วางบอกให้ กูจะไปรู้อีกไม่ทำไมวะเนี่ย โอเคไม่เป็นไรให้เพื่อนเอาเลนกลางไป สวยครับ แล้วก็เพื่อนๆสังเกตผมไหมผมกด ulti นะครับกด ulti เวลาที่ผมโดนอะไรผมเข้าไปเปิดให้เพื่อนใช่ไหม ไอซานี่ชอบเปิดผมเปิด ulti ใส่ผมแล้วผมก็กด ulti เข้าไปซานี่เปิดผมก็กดโอฟนะครับมันสามารถแบบ ulti กดโอฟได้นะเราก็จะแบบ ทำ damage ด้วยนะครับแล้วก็หลบพวกส skill ด้วยนะครับอันนี้โคตรดี เดี๋ยวขอเซตเป็น3แบบนี้ก่อนเลย การเงินค่อนข้างมีแล้วนะครับแล้วก็ late game ผมคิดว่าถ้าขึ้นไม่ได้ก็ต้องมี God Slayer ตัวที่2นะครับต้องรอ God Slayer ตัวนี้เลย ในพวกนี้เพื่อน โอ้โหเดินออกไปแล้วครับ อย่าเหมือนเดิมกดโอฟ แล้วเปลี่ยนใส่ โทษทีวันนี้มือเช้าอ่ะไม่เอ้ย และเป็นฝั่งเราครับที่ได้ God Slayer ไปในครั้งนี้ครับตัวที่2เป็นของเราครับผม และตามสุดเดี๋ยวมาน่าจะตายระเบิดตรงนี้ ตามสุด
Has been defeated.
แหวนนี่ใจกล้าจริงๆก็เดินจริงเลย ขออีกรอบครับเซตตรงนี้ เอาละตั้งสติตอนกดเพราะว่าเราต้องเล่นเป็นแทงให้เพื่อนนะครับเล่นเป็นแบบจ่าย skill เล่นเข้าก่อนอ่ะ
ไม่เกิดซะ อาฆาต ขับไล่
ขอ buff ฟ้าเพื่อนแล้วกันนะครับ ใจมันหาค่อนข้างเยอะเลยนะจินน่า
จังวะ ออกหรือไม่ออก
แล้วก็ เล่นกลางไหมกลางดีกว่าเพื่อน ไม่มาครับนาคอสนึกว่าจะตัดตรงนี้นะเดินตัดตรงนี้แต่ไม่มาเลยครับ กลายเป็นซาเลที่แยกขึ้นด้านบนคนเดียว
นั่งดังจังวะ
ซานิสโจมตี
เอาเพื่อน
ซานิส
พุ่มนี้เลย สายนี้เลย ไอ้ มึงจะมาขัดขวางทำไมวะเนี่ยอย่างนี้ก็ไม่ทันดิครับ โอ้เรียบร้อยวาร์ปกลับแล้ว จวนนี่บอกรอกด ulti เต็มที่เลยครับ ulti ใส่ creep <laughs> รีบ
รวมตัวกำลังไป
เฮ้ยไม่ทันนะขึ้นไม่ได้อีกแล้วนะครับต้องรอกอสเลเยอร์ตัวที่3นะครับ ฝั่งเขาก็กันดีเหมือนกันนะ นาคอสเอา buff ฟ้า โซนผมโซน2ตัวหลังตัว damage อยู่กับผมตัว damage อยู่กับผมหมดเลยเพื่อน เชี่ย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 แล้ว เชี่ยแล้วโอ้ย เอาให้หน่อยเชี่ยเราแบบไม่ damage ไม่อยู่กับผมหมดเลยเชี่ย3ตัวพี่2ตัว3ตัว สวยครับ โดนตัว damage กูมากเลย เรียบร้อยครับตรงนี้ร่วงไปเราน่าจะจบได้ไม่ยากครับ ไม่ยากครับผมเรียบร้อยครับในเกมนี้ เมื่อกี้ผมไม่อยากไปซ้ำซานิสด้วยนะครับผมแค่ ให้เพื่อนเนี่ย3-4ตัวข้างหลังผมตีซานิสไปคนเดียวเลยแล้วผมก็ไปโซนในพวกตัว damage ไม่ให้ทำ damage ไอตัวพวกหลักๆของผมที่อยู่ด้านหลังนะครับผมก็เขาเรียกว่าคัดเป็น2 fight นะครับก็ ประมาณนี้เลยถ้าเพื่อนๆเล่นแบบสาย fighter โซนให้เพื่อนอะไรเงี้ยแบบนี้ดีมากนะครับก็จะให้ทำให้เพื่อนเนี่ย ตีซานิสตัวมันโหดร้ายอยู่แล้วแล้วก็ตีสบายๆตัวหลังเดี๋ยวเพื่อนก็จัดการให้ก็แล้วแต่นะครับผมก็ประมาณนี้เลยถ้าชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับผม